ได้ส้มก็ขอให้รวยแบบส้มหล่นเลยนะพี่เด้อ นะ ถ้าได้องุ่นก็ขอให้ได้สิ่งที่ หวานเย็นชื่นใจอ้าวหลวงปู่จะโยนเอาเด้อ ชึบ ชึบ ข้างหน้าไปแล้วโอ้โห ไปแล้ว ผู้เฒ่าก็แง่งนะ โยนค่อยๆคนหอดกลางสนามกีฬาพุ่นนะเอ้า ว้าตัว โอ้ยเอ้เอาลูกเขามาถวายหลวงปู่สองลูกนะครับวันนี้ แล้วก็หลวงปู่ก็จะเมตตา มอบคืนให้นะครับเพื่อนำไปบูชาที่บริษัทนะครับนะหนึ่งองค์นะครับนะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเอาพี่กุ้งยกมานี่ยกมาเนี่ยยกมาเนี่ยเป็นไงด้านข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยทำไมเงียบจังฝั่งเนี้ย ด้านข้างเนี่ย ถ่ายรูปถ่ายรูป หลวงปู่จะ เจิมให้ด้วย มีเจิม หลวงปู่จะเจิมให้ด้วยนะ เฮียเอนี่ถือว่าเป็นผู้มีบุญมากเป็นผู้ที่สะสมบุญมาค่อนข้างเยอะนะพร้อมกับสามสิงห์อมูเลตนะครับเป็นผู้ที่ แล้วก็เฮียเอก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะสร้าง นะครับจะสร้างพิพิธภัณฑ์ถวายองค์หลวงปู่อีกเป็นจำนวนเงิน10 ล้านบาทสาธุดังๆนะเนี่ยเฮียเอพร้อมสามสิงห์อมูเลตนะครับนะ ตั้ง ปณิธานเอาไว้แล้วว่าจะสร้าง พิพิธภัณฑ์ถวายอีก10 ล้านบาทเลยทีเดียวนะโอ้โหนี่พูดแล้วขนหัวลุกเลยนะ ขนลุกเลยเอาพระอาจารย์ โยนช่วยหน่อยเพราะว่าหลวงปู่เสกแล้วล่ะผลไม้หลวงปู่เสกไว้แล้วนะ เอาท่านพระครูสุขสันต์เนี่ยองค์นี้ก็ไม่ธรรมดา ใครได้ก็จะสุขสันต์สุขีทั้งปีนั่นแหละ นะ เอาสาธุอนุโมทนาบุญด้วยโอ้โหใครรับแม่นยังไง ว่าตกดินจักหน่วยเอารถครับหลวงปู่ครับเอาหลวงปู่โยนกันนะ จึ๊บเอาใกล้ๆจึ๊บเอา ป้าตัว อึ๊บ อึ๊บเอา โอ้ จึ๊บเอานั่นเนี่ย เอา เหมือนหลวงปู่ได้ยินเลยเมื่อกี้น้องก็อธิษฐานอยู่ในใจก็บอกว่าอย่างนั้น ได้กล้วยจักหน่อยเนี่ยเด้อว่าจะได้ยี่ดีเอา นะครับหลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตได้แล้วตั้งแต่อยู่ในห้องนะผลไม้เหล่านี้นะครับเนาะก็ถือว่า ท่านให้กำลังใจพวกเรา นะท่านให้กำลังใจนะอย่าได้คิดเป็นอย่างอื่นนะครับ นะท่านโยนให้เพื่อให้กำลังใจพวกเรา นะก็เมตตาพวกเราทุกท่านทุกคน นะครับ